ดีมากเลยครับลดต้นทุนมาก คือว่าไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ คือว่าเรา จะต้องพอเปิดปุ๊บมันก็สามารถทำงานได้เลย ทันอกทันใจใช้สปริงเกอร์รอบเลยแล้วขุดร่องน้ำ คือเรียกนะร่องน้ำโซนนิ่งครับ คือว่าถ้าหน้าแล้งมันไม่มีน้ำ ก็สามารถ ปั่นน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าร่องน้ำในร่องน้ำพอร่องน้ำมีเยอะ เราก็สามารถเอาปลาเอาอะไรพันธุ์ปลามา เลี้ยงหรือกุ้งอะไรเนี่ย ก็มะพร้าวตะข่าตะไคร้ ผักสวนครัวครับนั่นมี มะละกออะไรปลูกไว้มะนาวนะ
ผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของที่ว่า หาน้ำให้คนอินเนาะเพราะว่าได้มีการ ระดมความคิดกับทางคุณพลกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องขุดธนาคารน้ำใต้ดินเนาะก็พอปีที่แล้งปีที่3นะครับ ผมก็ ขุดธนาคารน้ำใต้ดินกู้ยืมทางธกส.นะครับมาขุด แต่พอบริเวณข้างเคียงเขาจะแล้งเขาจะไม่มีน้ำ จะด้านปศุสัตว์ก็ไม่พอนะครับแต่ของผมที่ขุด ธนาคารน้ำใต้ดินผมพอ นะครับพอที่จะเอาน้ำมา เลี้ยงปศุสัตว์นะครับเพราะว่าเราเรื่องเกษตรเราไม่ใช้ไม่พอแน่เพราะเกษตรมันต้องใช้น้ำเยอะนะครับแต่ด้านปศุสัตว์เรา มาให้ใส่หญ้า แล้วก็ตัดหญ้าให้โคให้กระบือของผมพอ ก็ขอบคุณทางกรมน.แล้วก็ทางหน่วยงานวิจัยดร.กันเนาะก็ได้ที่ ชี้เป้ามาที่หมู่ที่2ของตำบลอินซึ่งมีด้วยกันใน2จุดหมู่1กับหมู่2ส่วนหมู่4นั่นเป็น ขนาดใหญ่ ทีนี้เราก็พอมาตั้งที่นี่นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์เนาะก็บอกให้ กับเกษตรกรนะครับก็มาเปิดน้ำเอาไปใช้นะครับถ้าว่าหน้าแล้งอย่างพวกเลี้ยงโคกระบือบางทีเขาไปเลี้ยงอยู่กลางนา น้ำไม่มีเขาก็มาเอาที่นี่